ปลกเมล็ดสักหน่อยปลกตรงนี้สิแม่ปลกูลกปลูกให้เต็มนอกเลยตอนจอดรถนานๆดับเครื่องเถอะฮึ<ชาม>่นแม่บอกว่าไปแป,ป๊บเดียวไงนี่นาแล้วนะบอนไปตามแม่เองครับปอนรู้ว่าแม่อยู่ที่ไหนอืหฮะ ทำไมไปนานจะัะละแม่พ่อรอตั้งชั่วโมงครึ่งแล้วนะอ๋อตายแล้วไม่ต้องมาขอโทษพ่อหรอกชินละพ่อเนี่ยยังจะมาพูดอีกจอดรถตั้งชั่วโมงครึ่งทำไมไม่ดับเครื่องล่ะเนี่ยเอาเป็นงั้นไปพ่อรู้ไหมพ่อติดเครื่องทิ้งไว้นานๆแบบนี้นะ่ะทำให้เปลืองน้ำมันมากแม้ว่าเราจะจอดรถอยู่กับที่ก็เหอะ ฟังนะเจ้าพ่อถ้าเราจอดรถนาน5นาที mm hmm. ก็จะเสียน้ำมันไปประมาณ500ซีซีพ่อเล่นติดเครื่องตั้งชั่วโมงครึง่งเสียน้ำมันไปตั้งเท่าไหร่รู้ไหมตั้งเ0 0 0ซีซีเน,ะนาะไม่ขับก็ดับเครื่องซะนะเจ,จ้าพ่ออืมจ้าจ้าก็พ่อดับเครื่องเดี๋ยวนี้แหละจะแม่พ่อจะดับเครื่องทำไมไม่กลับบ้านเหรอเอาจริงสินะพ่อลืมไปขี้ลืมก็อีกเรื่องหนึ่งแล้ววันนี้ต้องไปไหนบ้างรู้ไหมพ่อเนี่ยจ,จริง,รงเลยนะั่นรถเผาผลาญน้ำมันรถคาร์บอน ช่วยลดโลกร้อนได้นะครับหยุดโลกร้อนด้วยชีวิตพอเพียงกับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมรู้ไหมครับว่าการติดเครื่องยนต์จอดอยู่เฉยๆทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันโดยเปล่าประโยชน์และยังก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศด้วยนะครับ